รายได้วันหนึ่งประมาณกี่บาท วันหนึ่งนี้พี่เข็นกี่เที่ยวเนี่ย
แล้วแต่คนเรียกครับ
แล้วแต่คนเรียกรายได้วันหนึ่งประมาณกี่บาท
แล้วแต่ครับประมาณ300 400ครับ
ต่อวัน
เข็นประมาณครึ่งวัน
เนาะครึ่งวันครึ่งวัน300นะคุณผู้ชมทำเสื้อแดงมากี่ปีแล้วพี่10 ปีหนึ่งทำงานทุกวันไหมอาทิตย์หนึ่งอยู่2 วันพี่ไปไหนเนี่ยไปส่งลูกค้าที่ไหนครับเนี่ย
อาคาร16ครับ
อาคาร16ข้างหลังผมขอตามไปดูนะ
แล้วแต่คนทำเขาก็จะทำ
ทำเยอะก็ได้เยอะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ทำเยอะก็เยอะทำน้อยก็ได้น้อยนะถึงรถเลยเลยรถเลยรถเลยรถคุยกันเลยรถเลยเสื้อแดงกี่ปีแล้วพี่อ้อย
11 ปีแล้วค่ะ
11 ปี
ใช่ค่ะ
นอกจากเราแล้วในครอบครัวเรามีใครทำเสื้อแดงอีกไหมฮะ
มีแฟนแล้วก็ลูกชายค่ะวันหนึ่งก็500-600อะค่ะ
มี 500-600
เข้างานตั้งแต่8 โมงนะคะ
8 โมงเช้าเลิกกี่โมง
6 โมงเย็นเลยค่ะก็แล้วแต่จังหวะอะค่ะ
ตันหนึ่งก็ไหวนะ
ก็พอได้ค่ะ
เอาก็ได้อยู่นะ
มีประกันอุบัติเหตุค่ะ
อ๋อมีประกันอุบัติเหตุให้ด้วยโอ้แล้วพี่เคยใช้ไหม
ใช่ ไม่เคยใช้เลยค่ะ
ยังไม่เคยใช้นะอยากจะใช้ไหม
ใช่ ไม่
แข็งแรงแล้วคุณจะต้องความจำดีด้วยเพราะลูกค้าจะบอกว่าทะเบียนรถอะไรรถยี่ห้ออะไรสีอะไรใช่ไหมเราเคยมีผิดคันไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ค่ะ
ไม่เคยมีตลอด11
ใช่
ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดพ่อดอนอายุเท่าไหร่พ่อ
65ครับ
65ทำรถเข็นเสื้อแดงนี่มากี่ปีแล้วพ่อ
ปีกว่าๆแล้ว
ปีกว่าๆเพิ่งเข้ามาอันนี้คือน้องใหม่ในวงการนะฮะคุณผู้ชมเราเพิ่งเข้ามาแบบนี้ตอนนี้รายได้เราวันหนึ่งประมาณเท่าไหร่พ่อ
ครับ แต่บางวันก็300วันก็500
ถ้าพื้นการันตีได้แน่นอน
คิดดีๆก็วันหนึ่งเกือบพันนะ
โอ้
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ถึงแล้วช่วงนี้700
พัน
800
700 800ก็ยังเยอะอยู่นะส่งตรงไหนครับ
เนี่ย TikTok ที่ไหน
TikTok ศรีเมืองพ่ออย่าลืมเข้าไปกดแชร์กดไลค์กดหัวใจรัวๆด้วยนะพ่อนะ
อ๋อเป็นงานอิสระเขาดูถูกอายุเราไงเราคนแก่อะไรเงี้ยแต่ว่ายังไหวนะ
อ๋อ เออเนาะ
แล้วก็มาทำเราเองสบายใจ
จะเขียนไปส่งไหนครับเนี่ย
เนี่ยถึงแล้วรถ เนี่ย
อ๋อ